แกงส้มพร้อมทานนะคะ แกงส้มผักบุ้งนะจ๊ะ ร้อนๆจ้า สวยๆยอดอวบๆนะคะ วันนี้เราจะทำแกงส้มผักบุ้งกันนะจ๊ะ บุ้งเราตัดยอดนะคะ ตัดยอดออกแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้นะคะ วันนี้เราจะทำแกงส้ม ผักบุ้งนะคะ ยอดมันสวยมากเมื่อเช้าไปตลาดนะคะ วันนี้เราใช้เป็นปลานิลนะคะ เรามาทำเครื่องแกงกันนะคะ วันนี้เครื่องแกงเราจะไม่ตำนะคะ เราจะไม่โขลก วันนี้เราจะปั่นนะคะ เราก็จะใช้กระชายนะคะ กระเทียม กระชายนะคะ กระเทียม กระชาย หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้เราจะปั่นนะคะ แล้วก็อันนี้พริกแดงใหญ่นะคะ ที่เราแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้แล้วเราก็มาผึ่งให้มัน สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็นำลงไปปั่นนะคะ ลงไปนะคะ เราก็จะเหยาะน้ำเล็กน้อยนะคะ อย่าเหยาะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโขลกใส่เนื้อปลาอีกนะคะ พอไม่ให้มันปั่นแล้วติดก็พอนะคะ โอเคนำไปปั่นกัน ปั่นแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโขลกใส่กับเนื้อปลานะคะ พริกที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ ความละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนๆนะคะ เราต้องแกะเนื้อปลาตอนที่มันร้อนๆนะคะ โขลกนะคะ มันจะแกะง่ายนะคะ ปลานิลใหญ่นะคะ วันนี้ แกะเนื้อปลาเลยค่ะ ระวังก้างมันนะคะ ปลานิลก้างเยอะ ได้เนื้อปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกใส่กับพริกแกงนะจ๊ะ แล้วก็จะได้เนื้อฟูแล้วนะคะ เห็นก้างก็หยิบออกนะ เนื้อมันก็จะฟูแบบนี้นะคะ เราตำให้ละเอียดให้เนื้อมันจับกันเป็นก้อนนะคะ เราก็จะมาใส่กะปินะคะ กะปิ ใส่กะปิลงไปมันจะหอมนะ ครึ่งช้อนนะคะ พอให้มันหอมนะคะ แล้วเราก็จะนำพริกแกง ที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ เครื่องแกงเทลงไปนะคะ เอาไปโขลกนะคะ โขลกใส่กันเลยนะคะ ถ้าใครจะโขลกเองก็ได้นะคะพริกแกงส้ม แต่วันนี้เราใช้เนื้อปลาเราเลย ปั่นให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ ประหยัดเวลาเราด้วยนะคะ หอมกะปิเชียว เราก็จะได้เนื้อปลาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โขลกนะคะ ให้เนื้อมันละเอียด ถ้าเนื้อไม่ละเอียดนะคะ เดี๋ยวหนังปลามันจะเป็นสีดำๆลอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงมันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว เกลือนะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำมะขามนะคะ แล้วก็เนื้อปลาที่โขลกเมื่อกี้นะคะ ไปดูขั้นตอนวิธีทำกันนะจ๊ะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็เอาผักบุ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำในผักบุ้งมันก็จะมีอยู่นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ปิดฝานะคะ ผักบุ้งจะไม่ดำนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผักบุ้งเดือด ผักบุ้งเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เนื้อปลาลงนะคะ เนื้อปลาที่เราโขลก น้ำมันออกพอดีเลยนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะ จะได้แกงส้มที่ข้น ตอนใส่น้ำครั้งแรกอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำในผักบุ้งมันมีนะคะ มันจะทำให้น้ำเยอะเกินไปนะคะ ว้าว ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ตอนแช่พริกอ่ะ ให้เอาพริกเม็ดเล็กใส่เพิ่มก็ได้นะคะ แต่แกงส้มอ่ะ มันไม่ต้องใส่ เยอะก็ได้เนาะ มันจะแสบท้องเนาะ รสมันจัดเนาะ ว้าว เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะคะ อันนี้เหมือนจะเผ็ดเลยนะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล2ขีดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ2ทัพพีนะคะ ใส่ลงไปดูก่อนนะคะ2ทัพพี อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปตามชอบนะคะ เกลือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ กะเอานะคะ แกงง่ายๆนะคะ แกงง่ายๆมาก ชิมดูนะคะ อร่อยแล้วค่ะ หวานเปรี้ยวค่ะ เผ็ดนิดๆ โอเคจ้า พร้อมทานค่ะ แกงส้มผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งไทย โอเค แกงส้มพร้อมทานนะคะ แกงส้มผักบุ้งนะจ๊ะ ร้อนๆจ้า